สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าของเดือนมกราคมวันที่ เจ็ด กันนะคะ ด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting นะคะ รายการค้าของวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ได้รับใบสั่งซื้อหรือวงเล็บ พี โอ เลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัทสยามวรจักรอิเล็คทริค จำกัด นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sale Order ขายสินค้าตู้เย็นจำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาท และเครื่องกรองน้ำจำนวน สาม เครื่อง เครื่องละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ เราจะเข้าไปที่ระบบขายกันก่อนนะคะ และกดปุ่ม Workflow ค่ะ ในที่นี้เราไปที่ใบสั่งขายกันนะคะ สาขาจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขายค่ะ กดโอเค ในที่นี้จะยังไม่มีรายการค้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มได้เลยค่ะ เราจะเปลี่ยนเลขที่อ้างอิงเป็นเลขที่ เจ็ดสองสอง นะคะ ตามที่โจทย์กำหนด วันที่เป็นวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่งนะคะ ปี หกสิบ ค่ะ ลูกค้าเราจะเลือกเป็นบริษัทสยามวรจักรอิเล็คทริคนะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาที่รายการสินค้านะคะ รายการแรกจะเป็นตู้เย็นนะคะ จำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องละ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ แล้วก็รายการที่สอง เราเลือกเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ จำนวน สาม เครื่องค่ะ ราคาขายเราขายเครื่องละ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ ยอดรวมของใบสั่งขายนี้นะคะ ก็คือ สี่หมื่นสองร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมจะให้เราบันทึกรายการใบสั่งขายต่อไป แต่เราจะไม่บันทึกเรากด Escape ออกค่ะ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของใบสั่งขายนะคะ เราจะเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือ เอฟ สอง แก้ไขค่ะ เราจะเข้าที่แก้ไขรายละเอียดอื่นนะคะ เอฟ เก้า นะคะ วันส่งของ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ กันนะคะ เสร็จแล้วก็โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งค่ะ ในการบันทึกรายการของวันที่ เจ็ด มกราคมก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ